เอาละครับสวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ไม่มีคลิปลง อัด Rainbow Six แม่งเลยโอเคครับวันนี้กดธรรมดามานะฮะ ใช่ครับผมกดธรรมดามานะผมไม่มีเลย มันไม่มีคลิปจะลงนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ เราไปอยู่ตรง cafeteria garage โอเคกด Bandit มาก่อนเลย ได้กด Bandit แน่นอนนะครับผม garage ล่าง ใช่ โอเคนะครับผมวันนี้มากดโซโล่ นะครับผมมีเพื่อนมาเล่นไม่ก็ปกติไม่มีอยู่แล้วล่ะนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยปกติก็เล่นคนเดียวอยู่แล้วอะ โอ เคมาเดี๋ยวมา
Secure the bombs.
garage ก่อนนะครับผม ติดตั้งนี้ก่อนเลย จริงๆนะจริงๆก็กะว่าจะเอา กะว่าจะลงคลิปทุกวันอยู่แล้วแหละนะผมทุกคน กะว่าจะลงคลิป แม่ง โอ้กว่าจะตัดเสร็จอะไรวะนี่อีก
Device positioned.
จะเลยเลยนะครับผมขี้เกียจด้วย เมื่อกี้ลุกช้ามากทุกคน
Device set.
ไม่ได้เรื่องเลย
Device positioned.
โอเคเดี๋ยว ขึ้นไปโลมดีกว่านะครับผมหรืออยู่ข้างล่างดีวะข้างล่างดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวดูโดรนก่อน
10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
โอเคนะฮะ เดี๋ยว
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
เฝ้าไซต์ดีกว่านะผมทุกคนนะ อย่าเพิ่งปิดดิเพื่อน กูคนละทางนะทุกคน โอเคก็ได้อยู่แล้วนะผม อุ้ยลั่น โอเคผมได้ยินเสียงมาทางนี้
Deploying sensor.
เดี๋ยวไปลวงครับผม อุ้ยโอ้ย
Op 4, last operator standing.
เกือบตายแล้ว มาบลิก เมื่อกี้ตั้งสมาธิต้องมาสมาธิอยู่สมาธิ โอ้ยเมื่อกี้เกือบได้3แล้วนะเมื่อกี้เกือบได้3แล้ว นะฮะ อ้าวกูได้3เลยนี่หว่าเดี๋ยวไป เราได้3ไปแล้วนะฮะ ถือว่าสวยอยู่เหลือแมวเล็กตัวเดียว น่าจะเอาอยู่นะเพื่อนนะ หวังว่านะ <laughs> โอเคเมื่อกี้ปาดสวยมากทุกคน นึกว่าจะตายแล้วนะเมื่อกี้ แต่ก็เกือบตายนะฮะ เหลือแม่เล็กตัวเดียวนะไม่น่า แล้วแต่เพื่อนนะตอนนี้นะครับผม แต่ผมน่าจะพึ่งด็อกได้มากกว่านะฮะแมวลิก นี่จริงนะผมคิดเลยนะว่าเอาแม่วลิกมา ด่านนี้มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ นะฮะ ไซส์เราอยู่ด้านล่างด้วยนะครับผม แต่ ถ้าพูดถึงว่าเหมาะไหมก็ เหมาะอยู่นะครับผมมันเป็นปืนเขาเรียกปืนไฟใช่ไหมวะเออใช่มันเอามาละลายโลเลยเนาะ เฮ้ย ข้างหน้า เจ็บนะนะ เฮ้ยอย่าโผล่ดิ โอ้พลิกไปอย่างงี้โคตรเสี่ยงเลยนะทุกคน เฮ้ยโดนล็อกสองทางน่าจะได้อยู่ ลูกล็อกทางนี้ ด็อกล็อกทางนู้นโอเคน่าจะได้นะฮะ สวย
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Nice โอเคสกอร์ได้สวยฮะปีสกอร์ได้สวยด็อก พิมพ์ nice ไปครับเพื่อให้กำลังใจ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูดีกว่าอันนี้เป็นเทสลา ห้องนี้เป็นห้องข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวนะ ห้องข้างล่างเหรออันนี้ไม่รู้ว่าลืมละ น่าจะห้องข้างล่างนะฮะน่าจะ for one เดี๋ยวเอาเป็นแคสเทิลแล้วกันนะฮะน่าจะ ได้ใช้อยู่นะครับผม โอเค วันนี้มาด้นสดเลยนะฮะอัดปุ๊บ <laughs> ลงทันทีเลย
Secure the area.
อัดปุ๊บลงเลยแล้วกันนะผมทุกคนนะ
Keep the bombs protected.
โอเค แอบอันได้อยู่นะผม รอโดนมา
Bomb location compromised. Plan accordingly.
ไอตรงไซต์ที่อื่นมันน่าจะมีปัญหานะคนเนาะน่าจะมีปัญหา
Op 4 has located a bomb.
ตรงไม่เดียวก็น่าจะตรงนั้นแหละนะครับ
Plan your defenses accordingly.
ปิดตรงนี้เลยนะ ให้มันเล่นหน้าต่างอย่างเดียวนะครับผม
10 seconds left. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb.
เฮ้ยโดนอยู่แถวนี้เนี่ย
Sensor deployed.
แมเบริก เมื่อกี้ไม่โดนหัวเสียดายนะฮะ อู้ เกือบโดน
Nitro cell. Detonating. Scanning.
ดอกเกบิมันหมั่นอย่างน้อ รู้สึกเหมือนในซ้ายก็จะมานะฮะในซ้ายเหมือนจะมา โอเค อะไรกันเนี่ย ผมไม่รู้เขาจะมาทางไหนนะฮะน่าจะมาทางบันไดนะ ข้างหน้าแล้วนี่ ได้ยินเสียงกล้องใครเปิดกล้องวะ ร้อย
Op 4, last stop standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
ลอย เสร็จผมฮะเสร็จผม9นัดสุดท้ายก็ยังเอาเนาะ <laughs> โอเคนะฮะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมเกมนี้น่าจะมาอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ผมมั่นใจมากผมมั่นใจมากเลยว่าผม ต้องได้ใช้แน่นอนนะผมต้องได้ใช้แทชเชอร์แน่นอนรอบนี้ผมคิดเลย นะฮะคิดเลยว่าต้องได้ใช้แทชเชอร์ <laughs> จริงๆนะผมว่าได้ใช้นะฮะแทชเชอร์เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเอานี่ไป claymore นะฮะ แปะให้เธอไหมอ่ะเธอไหมเดี๋ยวผมเขียน เธอไหมอ่ะ นั่นแหละ เขียนเธอไม่ผิด โอเค นะเกมนี้
We need to locate a bomb.
เรา มามากบอกเลยนะผม ก็ไม่แปลกมันเป็นโหมดธรรมดานะผมทุกคนนะ
Your drone has found a bomb.
โอเคเสียเปล่า จ้า
Drone has located a bomb. 10 seconds to insertion.
ไม่มีคนมานะ
5 seconds before insertion.
โอเค เดี๋ย
You found a bomb.
วเรา มาตรง นี้ถูกละนะครับผม
Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser. The defuser is now secured.
ยังไม่เห็นตำแหน่งศัตรูนะฮะ โอเค อ๋อทำไมไม่โดดอ่ะ ไปดูตรงโน้นให้แล้วกัน โอ้โหผมหลอนตลอดเลย
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
โอเคเดี๋ยวบอมวางนะฮะน่าจะได้อยู่
Op 4 last stop standing. Hostile bomb defused.
Yeah
Successful.
เดี๋ยวมาดูเกม2ดีกว่า เดี๋ยวจะเจอตัวอะไร โอเค Flawless Victory โอ้โห nice เลย nice ดีมาก ดีงาม น่าจะเวล30 ตอนนี้น่าจะเวล30โอเคนะฮะ เหมือนตัวแบกเลยอะ โอเคเวล30เรียบร้อยแล้วครับน้องๆ โอเคเดี๋ยวหา map ต่อไปแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจอ map ต่อไปนะ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ คือ <laughs> map ต่อไปนะไม่มีเลยนะครับผมทุกคน เนื่องจากว่า คลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับผม แล้วก็จะตัดไม่ทันนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันนะครับผม ขอโทษที่ไม่มี map ต่อไปนะครับทุกคนนะ บ๊ายบายลาก่อนนะครับผม